สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ หม่าเสี่ยวเถามีสีหน้าจริงจัง เมื่อดาบที่รวดเร็วราวกับสายฟ้ามุ่งเข้าหานาง นางก็กางแขนออกกว้าง ทำให้เปลวเพลิงพญาหงส์สีแดงทองของนางระเบิดออกมา นี่เป็นทักษะวิญญาณที่สองของนาง อัคคีพญาหงส์ นี่เป็นการโจมตีรอบทิศทาง และวงแหวนวิญญาณวงแรกของนางก็สั่นไหว ขณะที่นางพ่นไฟที่พุ่งตรงไปทางทิศทางของดาบล่าวิญญาณ ดูเหมือนว่าดาบล่าวิญญาณจะรู้สึกถึงภัยคุกคามและสั่นเล็กน้อย ทำให้เกิดเสียงอื้ออึง หลังจากนั้นก็มีแสงสีเลือดพุ่งพรวดขึ้นมา ดาบล่าวิญญาณพ่นแสงดาบสามอันออกมา วงแหวนวิญญาณวงแรก และวงที่สองของเฉินจือเฟิงสว่างขึ้น ขับไล่อัคคีพญาหงส์ที่ไล่ตามเขาออกไป แม้ว่ามันจะช้าลง แต่วิถีของมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง และมันยังคงมุ่งหน้าไปยังหม่าเสี่ยวเถา นี่คือทักษะวิญญาณที่หนึ่งของเฉินจือเฟิง แหลมคม และทักษะวิญญาณที่สองของเขาคือ ทำลาย การเพิ่มความสามารถของทักษะวิญญาณทั้งสอง ทำให้ดาบล่าวิญญาณที่แหลมคมของเขาเต็มไปด้วยพลังทำลายล้าง ขณะที่เขาปล่อยดาบล่าวิญญาณ เฉินจือเฟิงก็ชะลอตัวลง เขายืนอยู่ข้างหลังต้าเย่าเหิง และด้วยดาบที่นิ้วมือขวาของเขา ได้ป้องกันการโจมตีจากฟากฟ้า ในขณะนั้น ต้าเย่าเหิงก็มาถึงหม่าเสี่ยวเถา ในที่สุด แม้ว่าผู้นำของทั้งสองทีมกำลังจะปะทะกัน แต่หม่าเสี่ยวเถาก็ยังอยู่ภายใต้ผลกระทบของดาบล่าวิญญาณ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ นางถูกโจมตีจากสองคนในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้น แสงสีทองระยิบระยับก็ปรากฏขึ้นเหนือศีรษะของหม่าเสี่ยวเถา เมื่อมันปรากฏขึ้น มันก็ยิงออกไปด้านนอก เป้าหมายคือเฉินจือเฟิง บุคคลที่อยู่เบื้องหลังต้าเย่าเหิง แสงสีทองนี้มาจากหวังตง ผู้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่สองของเขา นั่นคือแสงเทพธิดาผีเสื้อ ขณะนี้เขากำลังยืนอยู่บนไหล่ของฮั่วอีเฮา โดยที่ฮั่วอีเฮาจับขาของหวังตง เพื่อรักษากระแสพลังเฮาตงของพวกเขาไว้ ขณะที่พวกเขาเคลื่อนไหว การต่อสู้ก็ปะทุขึ้นเต็มที่แล้ว สายฟ้าได้วับผ่านร่างของหม่าเสี่ยวเทา ทำให้ต้าเย่าเหิงหยุดการโจมตี เมื่อเห็นสิ่งนี้ จากนั้นจึงนั่งลงและส่งเสียงคำราม ใบมีดคมปรากฏขึ้นบนนิ้วขนาดมหึมา ราวกับเสือออกมาป้องกันตัวเองอย่างระมัดระวัง ทันใดนั้น เสียง ติง ติง ก็ดังขึ้น เมื่อพวกเขาโจมตีต้าเย่าเหิง ต้าเย่าเหิงจึงไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าครึ่งก้าวได้ ในเวลาเดียวกัน มีแสงไฟฟ้าพันรอบตัวเขา และกักขังเขาไว้ สีสีได้เคลื่อนไหวแล้ว แต่นางโจมตีเร็วเกินไป หากฮัวอีเฮาไม่ใช้จิตสืบค้นของเขา เขาคงไม่สามารถมองเห็นนางได้ชัดเจนด้วยตาเปล่าได้ ในฐานะนักเรียนที่สามารถเป็นสมาชิกทางการของทีมแข่งขันของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ แน่นอนว่าไม่มีใครธรรมดา และพวกเขาทั้งหมดมีความพิเศษเฉพาะของตนเอง ช่วงเวลาที่ต้าเย่าเหิงช้าลง การโจมตีแบบผสมผสานที่เขาทำกับเฉินจือเฟิงนั้น ถูกทำลายโดยธรรมชาติ หม่าเสี่ยวเถาพ่นลมหายใจออกมา แล้วพุ่งไปข้างหน้าราวกับสายฟ้า นางเอื้อมมือไปคว้าดาบล่าวิญญาณ ด้วยมือของนาง ขณะที่นางกางปีกออก ซึ่งทำให้แสงสีแดงขึ้นพร้อมกับแสงสีดำที่วงแหวนวิญญาณที่หกของนางเริ่มเปล่งออกมา ทำให้ท้องฟ้ารอบตัวนางสว่างไสวด้วยแสงสีแดงเกือบจะในทันที ทักษะวิญญาณที่หกของหม่าเสี่ยวเทา เป็นทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของนางอย่างไม่ต้องสงสัย นอกจากนี้ กงหยางโม่ที่ลอยอยู่ในอากาศ ก็ได้เคลื่อนไหวเช่นกัน อย่ามองทัศนคติที่แย่มากของหม่าเสี่ยวเทาที่มีต่อกงหยางโม่ เพราะแท้จริงแล้วทั้งสองมีความสัมพันธ์ที่ดีมาก ซึ่งมันเป็นความสัมพันธ์ที่คล้ายกับความสัมพันธ์แบบพี่น้อง หม่าเสี่ยวเถาไม่ได้เลือกเขาเพียงเพราะความแข็งแกร่งของเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นเพราะการทำงานร่วมกันที่ค่อนข้างดีที่พวกเขามีอีกด้วย กงหยางโม่ที่ลอยอยู่กลางอากาศ กางปีกออกและวงแหวนวิญญาณที่ห้าของเขาก็สว่างขึ้น เมื่อเขาปลดปล่อยทักษะวิญญาณหมื่นปีของเขา แสงสีเขียวก็พุ่งออกมาจากร่างกายของเขา ไปทางด้านหลังของหม่าเสี่ยวเถาอย่างแม่นยำ แสงสีเขียวและสีแดงของกงหยางโม่ได้หลอมรวมเข้ากับหม่าเสี่ยวเทาแล้ว และในขณะนั้น ท้องฟ้าครึ่งหนึ่งก็ถูกย้อมเป็นสีแดง และลูกบอลไฟสีแดงทองขนาดมหึมา ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่า 1 เมตร ตกลงมาจากท้องฟ้าในทันที และครอบคลุมทีมฝ่ายตรงข้ามทั้งหมด ทั้งต้าเย่าเหิงและเฉินจือเฟิง ไม่ได้คาดหวังว่ามาเซียวเทา จะทำการโจมตีทั้งหมดในช่วงเริ่มต้นของการต่อสู้ นอกจากนี้ ด้วยความช่วยเหลือของกงหยางโม่ทำให้พลังการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัวของนาง เพิ่มขึ้นกว่า2 เท่า แม้ว่านี่จะเป็นการโจมตีระยะไกล แต่พลังของมันทำให้ท่าทางของต้าเย่าเหิง และคนอื่นๆเปลี่ยนไป ถ้าหลิงลั่วเฉินยังคงอยู่ในเวลานี้ นางยังสามารถพึ่งพาธาตุน้ำแข็งของนาง เพื่อทำให้การโจมตีของหมาเสี่ยวเถาอ่อนลงได้ แต่นางถูกกำจัดไปแล้ว ทางเลือกเดียวของทีมต้าเย่าเหิงคือ ตั้งรับการโจมตีของหมาเสี่ยวเถาอย่างเต็มที่เท่านั้น อารมณ์ที่ดื้อรั้นของหมาเสี่ยวเถา แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในการโจมตีของนาง ในความเป็นจริง นับตั้งแต่ที่นางกลับสู่ทีมหลัก ตาเยาเหิงก็รู้สึกอึดอัดใจอยู่เสมอ เพราะตำแหน่งหัวหน้าทีมได้ถูกแทนที่ เพราะมันไม่ง่ายเลยสำหรับเขา ที่จะทำให้ทุกคนยอมรับได้ ได้ ในเมื่อเจ้าไม่เต็มใจยอมรับมัน ข้าจะใช้กำลังของข้าทำให้เจ้ายอมรับมันเอง มาเสี่ยวเถาไม่เพียงแต่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่จิตใจของนางยังเฉียบขาดอีกด้วย หลังจากที่หลิงลั่วเฉินถูกกำจัด นางได้คิดกลยุทธ์ในการปราบปรามคู่ต่อสู้ของนางไว้แล้ว และทั้งหมดที่นางต้องทำคือ เอาชนะคู่ต่อสู้ในระยะเวลาอันสั้นที่สุด ดังนั้นนางจึงใช้ทักษะวิญญาณ ที่แข็งแกร่งที่สุดของนางในทันที เพื่อทำให้สถานการณ์ในสนามรบง่ายขึ้น ลูกบอลไฟที่ตกลงมาจากท้องฟ้า คล้ายกับดาวตก ที่ลุกโชติช่วงขณะตกลงสู่พื้น ยิ่งไปกว่านั้น ดาวตกทุกลูกดูเหมือนจะมีตา และโจมตีฝ่ายตรงข้ามทั้งหกอย่างแม่นยำ แน่นอนว่าเฉินจือเฟิง และต้าเย่าเหิงถูกโจมตีมากที่สุด หลังจากนั้นพวกมันก็พุ่งตรงไปยังเหยาเฮ่าเชียน ฉุยซานซือ เจียงนานนาน และเซียวเซียว นี่คือฝนดาวตกพญาหงส์ทักษะวิญญาณที่6ของหมาเซียวเทา เมื่อดาวตกที่ลุกโชติช่วงกำลังจะเข้าใกล้คู่ต่อสู้ของมัน พวกมันก็พัฒนาร่างเป็นพญาหงส์และปล่อยเสียงคำรามดังก้องกังวาน จากนั้นพุ่งเข้าหาเป้าหมายทันที เจียงหนานหนานและเซียวเซียวถูกนำออกจากสนามโดยผู้อาวุโสเฉวียนทันที ทำให้ทีมของต้าเย่าเหิงสูญเสียสมาชิกไปอีกสองคน แม้ว่าต้าเย่าเหิงและมาเซียวเถาต่างก็เป็นจักรพรรดิวิญญาณ แต่ต้าเย่าเหิงก็เสียเปรียบจากการโจมตีของมาเซียวเทา ปัจจุบันเขาทำได้ดีที่สุด เพียงปกป้องตัวเองเท่านั้น เขาไม่มีเวลาสนใจเพื่อนร่วมทีมของเขาอีกต่อไป สวีซานซือตกอยู่ในสภาพที่น่าเวทนามากขึ้น เมื่อฝนดาวตกพญาหงส์พุ่งเข้าหาพวกเขา ความคิดแรกของเขาไม่ใช่การปกป้องตัวเอง แต่เป็นการปกป้องเจียงนานนาน ด้วยเหตุนี้ กระดองขนาดมหึมาของเต่าเฉียนอู่จึงถูกส่งไปยังนางโดยเปิดใช้ทักษะวิญญาณที่สี่ของเขา แต่การเร่งความเร็วอย่างกระทันหันของฝนดาวตกพญาหงส์ทำให้การป้องกันของเขาลดลง เจียงนานนานได้รับความช่วยเหลือโดยตรงจากผู้อาวุโสเฉียน และพานางออกไปทันที ในเวลาต่อมา ตัวเขาเองก็ถูกดึงออกไปเช่นกัน ตอนนี้เขาสูญเสียกระดองเต่าของเขาไปแล้ว แม้แต่วิญญาจารย์สายป้องกันอย่างเขา ก็ยังไม่สามารถต้านทานฝนดาวตกพญาหงส์ที่เสริมความแข็งแกร่งได้ ทว่าเขาไม่รู้แน่ชัดนักว่า ผู้อาวุโสเฉียนตั้งใจทำสิ่งนี้หรือไม่ แต่แผ่นหลังของสวีซานซือถูกฝนดาวตกพญาหงส์แผดเผา เพราะเขามาถึงช้า แต่โชคดีที่เขาเป็นธาตุน้ำ แม้ว่าเขาจะกรีดร้องคร่ำครวญออกมาบ้าง แต่เขาก็ไม่ได้เจ็บปวดมากนัก อันที่จริงด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่กี่คน และการรวมทีมในระดับนี้ แม้ว่าหมาเสี่ยวเทาจะมีพลังมหาศาล แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่นางจะทำให้พวกเขาจำนวนมากออกจากการแข่งขันได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว และทีมของพวกเขายังขาดความเข้าใจในการประสานความร่วมมือ ทำให้หลายคนจากทีมสำรองถูกกำจัดออกไปในชั่วพริบตา เมื่อเทียบกับความแข็งแกร่งของศิษย์จากลานด้านในที่สะท้อนออกมาอย่างเต็มที่แล้ว เฉินจือเฟิงก็ไม่ยอมให้หมาเสี่ยวเทาคว้าดาบล่าวิญญาณของเขาได้ ในขณะที่เขาเห็นฝนดาวตกพญาหงส์ เขาก็เรียกอาวุธวิญญาณของเขากลับมาทันที เพื่อป้องกันตัวเอง เมื่อเขาทำเช่นนั้น หมาเสี่ยวเถาก็ไม่มีเวลาไล่ตามเขา เนื่องจากนางจำเป็นต้องรักษาและควบคุมทักษะวิญญาณที่หกของนางไว้ ดาบล่าวิญญาณที่อยู่ด้านหน้าของเฉินจือเฟิง ดึงสายรุ้งสีเลือดออกมาอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่วงแหวนวิญญาณที่อยู่รอบๆยังคงสั่นไหวสลับกัน ประการแรก มันทำให้แสงเทพธิดาผีเสื้อของหวังตงแตกสลายได้อย่างง่ายดาย หลังจากนั้นทำให้ฝนดาวตกพญาหงส์ทั้งหมด ที่ระเบิดใส่เขาถูกพาออก และในเวลาเดียวกัน เฉินจือเฟิงยังคงเคลื่อนไหวในลักษณะลวงตา เขาพุ่งไปรอบๆด้วยความเร็วผิดปกติ เพื่อหลบดาวตกที่ลุกโชติช่วงบางส่วน แต่เมื่อเขาหลบเลี่ยง มันกลับพุ่งเข้าหาเขาด้วยความแม่นยำมากขึ้น แม้ว่าเฉินจือเฟิงได้เปิดเผยระดับความแข็งแกร่งแล้ว แต่เขากลับสงสัยอยู่ภายใน เมื่อไหร่กันที่หม่าเสี่ยวเถาสามารถควบคุมทักษะวิญญาณที่ 6 ของนางได้ หลังจากที่ฝนดาวตกพญาหงส์ได้รับทักษะประเภทเสริมของกงหยางโม่ พลังของมันก็แข็งแกร่งขึ้นมาก แต่เมื่อเสริมความแข็งแกร่งเช่นนี้ โดยปกติแล้วจะควบคุมได้ยากมาก แต่เมื่อมองดูท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดาวตก พวกมันทุกลูกต่างก็โจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ ไม่มีใครสามารถหลบมันได้ แม้แต่ดาวตกที่โจมตีฉุยซานสือ เจียงนานนาน และเสี่ยวเสี่ยวก็เปลี่ยนทิศทางกลางอากาศในทันที ในขณะที่ทั้งสามถูกพาออกไป จากนั้นพวกมันก็เริ่มไล่ตามต้าเย่าเหิง และเหยาเฮ่าเชียนทันที ระดับการฝึกฝนของสมาชิกในทีมหลักนั้นไม่แตกต่างกันมากนัก และระดับการควบคุมของหม่าเสี่ยวเถาเกี่ยวกับฝนดาวตกพญาหงส์ของนาง ไม่ได้ทำให้ต้าเย่าเหิงและคนอื่นๆตกตะลึง แต่มันกลับทำให้พวกเขารู้สึกว่ามันแปลกแทน เพราะสิ่งนี้เกินกว่าระดับการควบคุมที่จักรพรรดิวิญญาณสามารถทำได้ วิธีการในการควบคุมทักษะวิญญาณนั้นอาศัยการรวมกันระหว่างพลังจิตและพลังวิญญาณเป็นหลัก ยกเว้นวิญญาจารย์ประเภทจิตวิญญาณที่ไม่ค่อยมีใครพบเห็น โดยทั่วไปแล้วพลังจิตของวิญญาจารย์แทบไม่มีความแตกต่างเมื่ออยู่ในระดับเดียวกัน และพลังจิตจะเติบโตควบคู่ไปกับพลังวิญญาณ และมีสถานการณ์พิเศษเพียงไม่กี่อย่างเท่านั้น วิธีการที่เหยาเฮ่าเชียนปิดกั้นฝนดาวตกพญาหงส์ได้นั้นแปลกมาก เขาทุบหมัดเข้าที่หน้าอกทำให้เกิดรัศมีแสงปรากฏขึ้น และช่วยเหลือเพื่อนร่วมทีม จากนั้นเขาก็เปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณที่ 5 ซึ่งทำให้ศีรษะของเขาขยายขนาดขึ้น หลังจากนั้นเขาก็เปิดปากของเขาขึ้นสู่ท้องฟ้า ทันใดนั้น ปากของเขาก็พองขึ้นในระดับที่ไม่สามารถจินตนาการได้ และเขาก็กลืนดาวตกลูกหนึ่ง แล้วพ่นใส่อีกลูกหนึ่ง เขาสามารถป้องกันการโจมตีของหมาเสี่ยวเทาได้ ด้วยอาศัยวิธีการเช่นนี้ ตายเยาเหิงเริ่มรู้สึกตื่นตระหนก เมื่อเห็นว่าสมาชิกในทีม3คนถูกกำจัด เขาเปล่งเสียงคำรามราวกับเสือ แล้วปัดดาวตกหลายลูกออกไป แม้ว่าเปลวเพลิงจะเริ่มปรากฏบนร่างกายของเขา แต่เขาก็ไม่ได้สนใจมันเลย วงแหวนวิญญาณวงแรก วงที่3และวงที่5ของเขาสว่างขึ้นพร้อมๆกัน ชั้นของแสงสีขาวปกคลุมร่างกายของเขา ซึ่งทำให้ร่างกายของเขาขยายออก ทำให้ขนสีขาวบนตัวของเขาเปลี่ยนเป็นสีทอง หัวอีเฮาเคยเห็นทักษะวิญญาณที่3ของใต้หัวปิน นั่นคือพยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลง แต่ในตอนนี้การเปลี่ยนแปลงที่ใต้เย่าเหิงเพิ่งปล่อยออกมานั้น แข็งแกร่งกว่าใต้หัวปินมาก พยัคฆ์ขาวขนาดใหญ่ได้ปรากฏขึ้น ที่ด้านหลังของใต้เย่าเหิง ดวงตาของมันเป็นประกายด้วยแสงสีทอง จากนั้นมันก็พุ่งเข้าหาฝนดาวตกพญาหงส์อย่างดุเดือด มันกางฝ่ามือออก จากนั้นก็ทุบและหักเหดาวตก ทุกดวงที่เข้าใกล้มัน และรัศมีที่อยู่เสมอมามีร่องรอยของการสูญเสีย เขามีเป้าหมายเดียวเท่านั้น นั่นคือหมาเสี่ยวเทา ซึ่งปัจจุบันยังคงรักษาทักษะวิญญาณที่6ของนางไว้ ด้วยความสามารถในการปลดปล่อยพลังวิญญาณรอบทิศทาง ทำให้หมาเสี่ยวเทาอ่อนแอลงอย่างไม่ต้องสงสัย ตราบใดที่เขาเอาชนะนางได้ ตายเยาเหิงเชื่อว่า ด้วยฐานการฝึกฝนระดับจักรพรรดิวิญญาณของเขา เขาจะสามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ ที่เหลืออยู่ได้อย่างแน่นอน หมาเสี่ยวเถาไม่มีความตั้งใจที่จะถอยจากการโจมตีของต้าเย่าเหิง นางเพียงแค่ส่งเสียงคำรามต่ำ เส้นทางสีทอง หลังจากนั้นนางก็รีบวิ่งไปข้างหน้า เพื่อพบกับต้าเย่าเหิง อีกทั้งนางยังควบคุมฝนดาวตกพญาหงส์ต่อไป ในขณะที่นางทำเช่นนั้น ฉากที่หัวอีเฮาเห็นคือเท้าของหมาเสี่ยวเถา ถูกเร่งด้วยความเร็วและพ่นไฟอีกครั้ง เมื่อนางเร่งความเร็วเช่นนั้น นางจึงปะทะกับต้าเย่าเหิงแทบจะในทันที พวกเขาทั้งคู่เป็นจักรพรรดิวิญญาณศึกสายโจมตี6วงแหวน และพวกเขาต่างก็เป็นศิษย์จากลานด้านในเช่นกัน ซึ่งการฝึกฝนของพวกเขามีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่รูปแบบการโจมตีของพวกเขานั้นแตกต่างกัน เนื่องจากหมาเสี่ยวเทาอาศัยการโจมตีด้วยพลังงาน ซึ่งค่อนข้างคล้ายกับหวังตง แต่ต้าเยาเหิงแตกต่างออกไป เพราะเขาอาศัยการโจมตีทางกายภาพอย่างสมบูรณ์ ด้วยเหตุนี้หมาเสี่ยวเทาจึงเสียเปรียบเมื่อพวกเขาปะทะกันอย่างรุนแรง หลังจากเสียงคำรามดังสนั่น ฝนดาวตกพญาหงส์ก็หยุดลง และร่างของหมาเสี่ยวเถาก็สั่นสะท้าน และสะท้อนกลับ ปัจจุบันต้าเย่าเหิงได้ปลดปล่อยทักษะวิญญาณที่1 3 และ 5 ของเขา ทักษะเหล่านี้คือ เกราะพยัคฆ์ขาว พยัคฆ์ขาวสุวรรณจำแลง และพยัคฆ์ขาวปีศาจจำแลง ซึ่งทั้งหมดนี้มีความสามารถในการเสริมสร้างร่างกายของเขา แต่ทว่าหมาเสี่ยวเถาไม่ได้รับความสูญเสียทั้งหมด เมื่อทั้งสองปะทะกัน นางได้เปิดใช้งานทักษะที่ 4 ของนาง แม้ว่านางจะถูกกระแทกจนถอยกลับ และได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย แต่ทักษะที่ 4 ของนางก็สามารถขัดขวาง ทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของต้าเย่าเหิง ซึ่งเป็นทักษะที่ 6 ของเขาได้ ตอนนี้วงแหวนสีแดงเพลิงหมุนรอบร่างของต้าเย่าเหิง นอกจากนี้มันก็แพร่กระจายออกไปด้านนอก และยับยั้งการช่วยเหลือของเหยาเฮ่าเชียน ซึ่งทำให้ร่างกายของต้าเย่าเหิงมึนงง และยังทำให้เขาไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณใดๆของเขาได้ แน่นอนว่าสภาวะนี้ใช้เวลาเพียงสั้นๆ ท้ายที่สุดแล้วร่างกายของนางก็ตกอยู่ภายใต้ผลของสามทักษะเสริมความแข็งแกร่งของร่างกายอันทรงพลังนั้น แต่ในขณะนั้น เส้นทางสีทองอันตระการตาของฮั่วอี้เฮ่าและหวังตง ก็ได้พุ่งเข้าใส่เป้าหมายของพวกเขาอย่างแม่นยำ ช่วงเวลาที่หมาเสี่ยวเทาถูกกระแทกกับ ดวงตาแนวตั้งขนาดมหึมา ก็ปรากฏขึ้นอย่างเงียบๆ ในตำแหน่งที่นางยืนอยู่ก่อนหน้า และปล่อยฝนดาวตกพญาหงส์ของนางแล้ว แสงสีทองที่เปล่งออกมานั้น ปกคลุมพื้นที่กว้าง 50 เมตรในทันที และทิ้งร่องรอยสีทองไว้เบื้องหลังในพื้นที่การประเมิน ต้าเยาเหิงซึ่งอยู่ในสภาพอ่อนแอ ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องพบกับการโจมตีแบบตัวต่อตัว ทันใดนั้น แสงสีทองก็ส่องผ่านเขาไป อีกทั้งเหยาเฮ่าเชียน ที่ยังคงกลืนกินฝนดาวตกพญาหงส์ของหมาเสี่ยวเถา จนถึงนาทีสุดท้าย และกำลังจะพ่นมันออกมา ซึ่งบังเอิญอยู่ด้านหลังต้าเย่าเหิงโดยตรง เขาจึงถูกเส้นทางสีทองตัดผ่านเช่นกัน เมื่อเส้นทางสีทองโจมตีพวกเขา รูปปั้นทองคำสองรูปก็ปรากฏขึ้นในสนาม เสียงระเบิดดังสนั่นก็เกิดขึ้น เปยเปยปลดปล่อยวิญญาณยุทธมังกรทรราชอัศนีคราม และพุ่งเข้าหาดาบล่าวิญญาณของเฉินจือเฟิง หากเขาต้องพึ่งพาตัวเองเพียงอย่างเดียว มันคงเป็นเรื่องยากมากที่จะจัดการกับเฉินจือเฟิงได้ แต่ในขณะนี้ สายฟ้าที่อันตรายอย่างมากกำลังปรากฏขึ้นอยู่ข้างๆเขา แม้แต่คนอย่างต้าเย่าเหิง ก็กลัวการโจมตีของซีซี ไม่ต้องพูดถึงเฉินจือเฟิงเลย เพราะในเวลานี้ เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงพวกเขาได้อีกต่อไป เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ